ค่ะ สวัสดีค่ะ ว.เจริญแทรกเตอร์นะคะ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาส่งรถไถคูโบต้าค่ะ รุ่น M7040 คันนี้ปี 63 ค่ะ ให้กับพี่น้องเพื่อนบ้านนะคะ ของฝั่งพม่าค่ะ แต่ว่าเราส่งที่อำเภอแม่สอดค่ะ จังหวัดตากนะคะ ก็เดินทางมาตั้งแต่ตี 3 เมื่อคืนนี้นะคะ ก็เพิ่งมาถึงบ้านลูกค้า 5 โมงครึ่งค่ะ 5 โมงเย็นครึ่งนะคะ ระยะทางอยู่ที่ 700 กม. ค่ะ ยังไงก็กราบขอบพระคุณมากๆ นะคะ ที่ไว้วางใจทีมงาน ว.เจริญแทรกเตอร์ค่ะ ตั้งอยู่อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะคะ 0804141669 ค่ะ 0850876581 ค่ะ รถไถมือสองและอุปกรณ์ต่อพ่วงรถไถค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจบหน้าร้านหรือว่าจบออนไลน์ ทางเราก็ยินดีรับใช้มากๆ เลยนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆ ค่ะ เฮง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  ค้ำคูณ ค้ำคูณนะคะ รถไถหน้าร้านของเราพวก 36 พวก 40 แรง พวก 47 พวก 50 แรง พวก 45 พวก MU 49 MU 55 ก็ยังมีรอจำหน่ายอยู่ที่หน้าร้านอยู่นะคะ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ค่ะ สั้นๆ นะคะ